ขอความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีกับนักเรียนทุกๆคน วันนี้รายการธรรมกำไรชีวิต โดยกองทุนพระพุทธองค์แสนล้าน มหาชัยมงคลวัดป่ามหาชัย ก็มาพบกับทุกๆคนอีกครั้งหนึ่ง วันนี้หลวงพ่อจะพูดเรื่อง พระองคุลิมานให้ฟัง ตอนก่อนบวชท่านเป็นมหาโจร เรียกว่าโจรองคุลิมาน เพราะฆ่าคนเป็นจำนวนมากแล้วก็ตัดเอานิ้วมือ คนละหนึ่งนิ้วร้อยเป็นพวง คล้องคอไว้ เหมือนลูกประคำพระฤาษี เที่ยวถือดาบซุ่มคอยฆ่าคนแล้วก็ตัดเอานิ้วมืออยู่ ในป่า เพราะต้องการนิ้วมือให้ได้ครบ หนึ่งพัน นิ้วเพื่อไปแลกเอาวิชาจากอาจารย์ ดังนั้นโจรองคุลิมาน ต้องฆ่าคนให้ได้ครบ หนึ่งพัน คน จึงจะได้นิ้วครบ หนึ่งพัน นิ้ว น่าสงสารคนที่ถูกโจรองคุลิมานฆ่า และน่าสงสารโจรองคุลิมานที่เข้าใจผิดคิดว่าวิชาที่อาจารย์จะสอนให้ คงเลิศวิเศษ ถึงกล้าฆ่าคนเพื่อเอานิ้วมือไปเป็นค่ายกครู จริงๆแล้วโจรองคุลิมานไม่ได้เป็นคนโหดร้าย แต่เพราะความเข้าใจผิด ที่ได้อาจารย์เลว ที่ตั้งกฎเกณฑ์ไว้อย่างนั้น น่าสงสารท่านโจรองคุลิมาน แต่ก็ยังถือว่าโชคดี เมื่อพระบรมศาสดาผู้เป็นศาสดาเอกของโลกมาโปรด จนทำให้ท่านโจรองคุลิมานได้สติ เห็นชอบ เป็นความชอบเห็นผิดเป็นความผิด เพราะเมื่อก่อนท่านเห็นผิดเป็นชอบ พอพระพุทธเจ้ามาโปรดจึงได้เห็นถูกตามทำนองคลองธรรม เป็นที่น่าอัศจรรย์ ความเห็นผิดเกิดจากการสอนผิดก็ได้ เกิดจากการฟังมาผิดก็ได้ เกิดจากเห็นผิดทั้งอาจารย์ทั้งลูกศิษย์ก็ได้ ความเห็นผิดนี้จึงรุนแรงและเป็นอันตรายมาก นักเรียนต้องระวังให้ดี เพราะการทำผิดเกิดจากความเห็นผิด คำว่าเห็นผิดคือเห็นอย่างไร นักเรียนนึกออกไหม เช่นเห็นว่าพ่อแม่สอนเราดีแล้ว แต่เราทำผิดแล้วพ่อแม่จับผิดไม่ได้ ก็เห็นผิดไปว่าตนเองเก่ง นี่คือความเห็นผิด ทำข้อสอบทุจริต แล้วผู้คุมสอบจับผิดไม่ได้ นี้ก็คือความเห็นผิด วันนี้ทำการบ้านมาไม่ทัน มาลอกกับเพื่อน พอครูเอามาตรวจ แล้วให้คะแนนดีเหมือนกับเพื่อน ก็นึกว่าตนเองทำดี นี้คือความเห็นผิด สิ่งเหล่านี้เป็นเหตุก่อให้เกิดผลร้ายต่อตนเองในโอกาสต่อไป เมื่อไม่รีบแก้ไขตนเอง จะติดเป็นนิสัยหนักเข้าหนักเข้าจะปลูกฝังลึกเป็นสันดาน แล้วก็จะเป็นคนชอบทำผิดอยู่ร่ำไป เช่นคนทำผิดแล้วตำรวจจับไม่ได้ ก็นึกว่าตนเองเก่ง ก็เคยชินกับความเก่งที่ผิด อย่างนี้แก้ยาก ถ้าปล่อยให้ติดเป็นนิสัยและฝังลึกลงไปในสันดาน ดังนั้น ท่านจึงพยายามให้ศึกษาหาความรู้ จะทำให้เราแยกผิดแยกถูกออกและจะได้ประพฤติถูก ความรู้ต้องคู่กับคุณธรรม ถ้าความรู้ไม่คู่กับคุณธรรม ก็จะเป็นเหมือนโจรองคุลีมานที่อยากได้แต่ความรู้ แต่ไม่ตระหนักถึงคุณธรรม จึงทำให้ตนเองลำบาก ถ้าพระพุทธเจ้าไม่ไปโปรด ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะทำบาปไปอีกนานเท่าใด เพราะทางการเขาประกาศจับตายแล้ว เอาเป็นว่าให้นักเรียนยึดหลักอย่างนี้ เพื่อป้องกันความเห็นผิด คือหนึ่ง เชื่อฟังและทำตามตามที่พ่อแม่สั่งสอน สอง เชื่อฟังและทำตามตามที่ครูสั่งสอน สาม เชื่อฟังและทำตามตามที่พระพุทธเจ้าสอนเท่านั้น รับรองความเห็นผิดไม่เกิดขึ้นกับเราแน่นอน หลงทางเสียเวลา หลงติดยาเสียอนาคต ชีวิตล่มสลาย สังคมครอบครัวถูกทำลาย ประเทศชาติวุ่นวายและหายนะ เพราะชาวประชาพากันหลงผิด เสียเวลาเสียอนาคต จะพัฒนาอะไรก็ไม่ได้ เพราะคนเห็นผิด คิดเรื่องดีๆไม่ออก บอกได้แต่สิ่งที่ผิดๆ ชีวิตนี้ทั้งชีวิตก็สิ้นสุดกัน นักเรียนทั้งหลาย ประเทศชาติฝากความเจริญก้าวหน้าไว้กับพวกเราทุกๆคน หลวงพ่อหรือครูบาอาจารย์เหล่านี้ อีกไม่นานก็จะเกษียณอายุและอีกไม่นานเช่นกัน พวกเธอทั้งหลายก็จะต้องรับผิดชอบต่อความเสื่อมหรือความเจริญของประเทศ ดังนั้นจึงอย่าพากันหลงผิด จะเสียเวลา จะเสียอนาคต วันนี้รายการธรรมกำไรชีวิต ฝากข้อคิดเป็นธรรมไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน อย่าลืมนะ ที่หลวงพ่อบอกว่า ประเทศชาติฝากความเจริญก้าวหน้า ไว้กับพวกเราทุกๆคน จงอย่าเห็นผิด อย่าเสพสิ่งเสพติด เท่านี้ชีวิตก็เพียงพอ ขอให้ทุกคนจงโชคดี ขออำนวยพร